ทางของประเทศไทยจากเหนือสุดถึงใต้สุดเท่ากับ 1,500 กิโลเมตร ตลอดระยะเวลากว่า 23,000 วัน หรือเท่ากับเวลากว่า 63 ปี ของการครองสิริราชสมบัติ พระเจ้าอยู่หัว ได้เสด็จพระราชดำเนินไปเพื่อเยี่ยมเยียน และทรงรับรู้ทุกสุขของประชาชน เป็นระยะทางกว่า 800,000 กิโลเมตรแล้ว ระยะทางเพียงไม่กี่กิโลเมตรทำให้พวกเราเหนื่อยแทบแย่ และพระเจ้าอยู่หัวจะทรงเหนื่อยมากแค่ไหน จากยอดดอยที่เต็มไปด้วยดอกฝิ่น พื้นที่สามเหลี่ยมทองคำ แหล่งผลิตยาเสพติดอันเลื่องชื่อ แต่ตอนนี้กลายเป็นแปลงผัก แปลงดอกไม้ กลายเป็นอาชีพใหม่ ปัญหายาเสพติดซึ่งเป็นปัญหาระดับโลก แต่พระเจ้าอยู่หัว ท่านทรงแก้ไขได้สำเร็จ วันนี้ที่นี่ไม่ใช่แหล่งยาเสพติดที่ใหญ่ที่สุดของโลกอีกต่อไปแล้ว ที่ตรงนี้เคยเป็นพื้นที่ทุรกันดารห่างไกลความเจริญ ไร้ซึ่งคนเหลียวแล หน่วยงานราชการเข้ามาไม่ถึง คนที่นี่อยู่อย่างแร้นแค้น แต่วันนี้ทุกคนที่นี่มีรอยยิ้ม เพราะมีกินไม่อดอยาก ที่ที่ไม่มีใครมาถึง แต่พระเจ้าอยู่หัวทรงมาถึง ที่ที่ไม่มีใครเหลียวแล แต่พระเจ้าอยู่หัว ท่านไม่เคยทอดทิ้ง การสร้างฝายกั้นน้ำเป็นเพียงหนึ่งใน 3,000 กว่าโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ที่ช่วยพลิกผืนดินแถบนี้ให้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง วันนี้ทุกๆคนที่นี่ยังคงทำงานหนัก แต่พวกเขามีความสุข เพราะพวกเขารู้ว่า ยังมีพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงงานหนักยิ่งกว่า เพราะพวกเขารู้ว่า ถึงยังไงก็ตาม พวกเขายังคงมีพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงเฝ้าทอดพระเนตรอยู่ ด้วยความห่วงใย
จนถึงตอนนี้หนูเพิ่งรู้ว่า ทำไม ใครๆถึงรักพระเจ้าอยู่หัวได้มากขนาดนั้น ทำไม ตาถึงต้องน้ำตาซึม เพียงแค่นั่งมองรูปของท่าน
ถึงตอนนี้ หลานๆรู้หรือยังว่า ทำไมพวกเราถึงรักพระเจ้าอยู่หัว
หนูเชื่อว่าไม่มีกษัตริย์พระองค์ไหนในโลกที่จะทรงเสียสละทำงานเหน็ดเหนื่อยมากมายทั้งชีวิต เพื่อประชาชนคนไทยทุกคนทั้งประเทศ ให้อยู่ดีมีความสุข อยู่ดีกินดี พระเจ้าอยู่หัว ท่านอยู่ในหัวใจของประชาชนทุกคน หนูคิดว่านี่คงเป็นเหตุผลที่ทำให้ประชาชนทุกคนรักพระเจ้าอยู่หัวเหมือนอย่างที่หนูรักค่ะ
ทุกครั้งที่หนูเห็นพระเจ้าอยู่หัวในทีวี หนูจะนึกว่า ทำไมพระเจ้าอยู่หัวถึงทำเพื่อเราได้มากขนาดนั้น บางครั้งหนูก็รู้สึกเหนื่อยแทนท่าน อยากทำแทนท่านบ้าง ทำไมพระเจ้าอยู่หัวถึงทำเพื่อหนูได้มากขนาดนี้ หนูอยากให้ท่านได้พักผ่อนบ้าง หนูอยากให้ท่านมีสุขภาพที่แข็งแรง ไม่ต้องเหน็ดเหนื่อยเหมือนที่ผ่านมา
แล้วคุณตาล่ะคะ ทำไมคุณตาถึงรักพระเจ้าอยู่หัว
สิ่งที่ทำให้ตารักพระเจ้าอยู่หัว นอกจากได้เห็นท่านทรงเหน็ดเหนื่อยกับพวกเรามาช้านานแล้ว เหนือสิ่งอื่นใด สิ่งที่ทำให้ตาภูมิใจ อบอุ่นใจ ที่มีพระเจ้าอยู่หัว นานมาแล้ว ในวันที่พระเจ้าอยู่หัวต้องเสด็จออกนอกประเทศ มีคนตะโกนขึ้นว่าในหลวงอย่าทิ้งประชาชน ขาดคำนั่นล่ะทุกๆคนต่างปล่อยโฮออกมาดังๆ มันเหมือนหัวใจของพวกเราเนี่ยถูกตัดออกไปแล้วเดี๋ยวนั้น ตามารู้ทีหลังว่า ท่านทรงได้ยินคำพูดนั้นด้วย และทรงมีพระราชดำริว่า เมื่อประชาชนไม่ทิ้งท่าน แล้วท่านจะทิ้งประชาชนของท่านไปได้อย่างไรสิ่งที่เกิดขึ้นนี้ทำให้ตามีความมั่นใจและอบอุ่นใจว่า พระเจ้าอยู่หัว จะอยู่เป็นมิ่งขวัญของพวกเราตลอดไป ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น พระเจ้าอยู่หัวจะไม่ทิ้งพวกเรา ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น พระเจ้าอยู่หัวจะไม่มีวันทอดทิ้งประชาชนของท่าน